กระทบความสัมพันธ์แบบนี้ต้องไล่ออก กลายเป็นข่าวฮือฮาที่เกาหลีเมื่อผู้อำนวยการสำนักความมั่นคงแห่งชาติของเกาหลีถูกไล่ออก คาดว่าเนื่องมาจากไม่ยอมส่งคำเชิญให้กับblackpinkโดยผู้อำนวยการสำนักความมั่นคงแห่งชาติค่ะ ไม่ยอมส่งคำเชิญไปให้กับ YG พิจารณาแต่เนิ่นๆ ซึ่งก็เป็นคำเชิญจากสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของอเมริกา นั่นก็คือคุณจิลไบเดนนั่นเอง เห็นบอกว่านะคะเป็นคำเชิญให้กับสาวๆblackpinkไปร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่ทำเนียบขาว และก็ร่วมแสดงกันกับนักร้องคนดังอย่างเลดี้กาก้าอีกด้วยค่ะ โดยคำเชิญนี้เนี่ยมีขึ้นตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้ว แต่ว่าข้อมูลดังกล่าวค่ะ ไม่ได้ถูกส่งต่อไปที่ YG ทำให้ตอนนี้นะคะ วันที่จะจัดงานเลี้ยงอาหารค่ำเนี่ยดันไปตรงกันกับวันที่blackpinkค่ะ จะต้องขึ้นเล่นคอนเสิร์ตที่เม็กซิโก ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ใกล้กันกับอเมริกาก็ตามนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่าจะสะดวกบินกันไปได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็ได้ข่าวเพิ่มเติมมาว่าสำนักงานความมั่นคงเนี่ยปกปิดการรายงานข่าวนี้ต่อท่านประธานาธิบดียุนซอกยอนเนี่ยของเกาหลีถึง 6 ฉบับทำให้การตอบรับไปยังอเมริกานั้นล่าช้า บางข่าวยังบอกด้วยนะคะว่าอเมริกาเนี่ยทวงคำตอบอยู่หลายหน จนตอนนี้ค่ะท่านประธานาธิบดียุนเนี่ยก็เลยโกรธมากๆ เพราะว่าอาจจะทำให้มันกระทบความเชื่อมั่น และก็ความสัมพันธ์ของระหว่างประเทศได้ ดังนั้นเมื่อมีข่าวออกมาหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงเนี่ยก็เลยลาออกไปเมื่อวานนะคะ หลายคนก็เลยบอกว่าน่าจะมาจากความผิดพลาด และก็ความล้มเหลวในการติดต่อกับ YG ในครั้งนี้เนี่ยแหละค่ะทำให้blackpinkเนี่ยก็อาจจะอดไปแสดง แล้วก็ร่วมรับประทานอาหารค่ำที่ทำเนียบขาว ซึ่งมันก็เป็นไฮไลท์ในการไปเยือนของอเมริกาของท่านประธานาธิบดีในครั้งนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นการไปเยือนของประธานาธิบดีเกาหลีที่ได้รับคำเชิญให้ไปเยือนอเมริกาในรอบ 12 ปี บวกกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ครบรอบ 70 ปีอีกด้วย งานมันใหญ่มากๆเลยนะคะวิปาดหัวหน้าทำไมถึงลืมกันได้นะคะ งานนี้ก็ไม่รู้ค่ะว่าจะกระทบความสัมพันธ์มากขนาดไหน แล้วก็สุดท้ายค่ะ YG เนี่ยจะสับรางให้blackpinkไปร่วมงานในครั้งนี้ได้หรือเปล่า เอาเป็นว่าหมู่เหล่าชาวบลิงก็รอดูกันต่อไปนะคะ ว่าสุดท้ายจะเป็นยังไง แต่ว่าที่แน่ ๆ ค่ะ สาวๆblackpinkคือปังมากๆนะคะ ถึงขนาดว่าภริยาของท่านประธานาธิบดี สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งค่ะ ดรจิลไบเดนเนี่ยก็เสนอเชิญblackpinkไปร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำครั้งนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชมแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารนะมาเล่าสู่กันฟัง แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า